นี่เป็นการขับรถเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับ หลังจากที่พวกเรารับรถจากสนามบินแล้วเนี่ย พวกเราตรงมาที่จิโกคุดานิหรือหุบเขานรกกันเลย ใบไม้ที่กำลังพีคเนี่ยทำให้ที่นี่ดูเปลี่ยนไปจากที่พวกเราเคยมามากๆเลยนะ นักท่องเที่ยวก็น้อยกว่าเดิม เดินง่ายขึ้นเยอะ และสีสันของใบไม้ที่ตัดกับไอระเหยกำมะถันเนี่ยมันสวยจนเราถ่ายรูปกันเพลินจนลืมเวลาเลยละครับ แล้วอย่าลืมเดินเข้าไปให้สุดจนถึงบ่อเทเซนอิเคะน้ำที่เดือดปุดๆอยู่ใจกลางหุบเขาเนี่ยคือจุดที่สวยมากๆจริงๆ ระหว่างทางขับรถขึ้นไปโอยุนุมาพรนะครับเราเจอเจ้าถิ่นตัวจริงที่เป็นกวางตัวใหญ่มากแบบว่าตื่นเต้นมากทำตัวไม่ถูก แต่พอผ่านช่วงนั้นมาได้เนี่ยสิ่งที่รอพวกเราอยู่คือความสวยระดับ stunning เลยสวยแบบตะโกนจริงๆเลยนะครับที่นี่คือโอยุนุมะพรบ่อน้ำพุร้อนสีฟ้าตัดกับแสงสีทองช่วงเย็น มีไอน้ำลอยเหนือผิวน้ำตลอดเวลา องค์ประกอบทุกอย่างมันลงตัวจนทำให้เรารู้สึกว่าที่นี่ไม่เหมือนญี่ปุ่นเลยครับเป็นที่ที่อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยเนื้อตาตัวเองจริง ถ้าขับรถมาเนี่ยก็สะดวกมากเลยนะ ใช้บัตรจอดรถใบเดียวกับหุบเขานรกได้เลย